สวัสดีครับ มาวันนี้ผมจะมาขอรีวิวนะ รีวิวตัว rare หน่อย pre-order ก็นานๆจะเปิด pre สักทีนะครับผมนี่ในนี้ก่อนเลย เดี๋ยวดูตัวแรกตรงนี้ก่อนเลยอยู่ในมือแล้วอยู่ในมือแล้วตัวนี้นะครับ นี่ Brownie Blue นะครับ ตัวนี้สวยงามสีสัน โอ้โห ถูกใจมากๆนะครับ Brownie Blue นี่ตัวแรกผ่านไปนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นตัวอย่างเองนะครับผมนี่ตัวนี้เลย Chia Rainbow นะครับ มีสองต้นเนาะแต่ต้นนี้เสียหายตอนจากขนส่งนะครับ นี่ ดูสีก่อน สวยงามมากนะครับ นี่ ลายใบชัดเจนนะครับ นี่ เดี๋ยวต้นต่อไปผมจะแนะนำเลยคือเป็นตัวไฮไลท์อยู่แล้วเนาะก็คือ Pandora Queen สองพันสิบเจ็ด นี่เลย สีสันโหดเหมือนเดิม นะครับ Pandora Queen สองพันสิบเจ็ด คือตัวเนี้ย Pandora Queen สองพันสิบเจ็ดอะครับ ก็เนี่ยมุมบนน่ะเราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินมากกว่า แต่ถ้าสมมติเรามองเป็น side view มันจะเหลือบม่วงชัดกว่านี้นะ นี่ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวต่อไปเป็น Pandora Queen สองพันสิบเจ็ด อีกเหมือนกัน นี่ ดูสีใบใหม่แตกแล้ว สวยงามมากนะครับ Pandora Queen สองพันสิบเจ็ด ผมจะไล่ไปเป็นแบบทีละคนที่ผมจัดออเดอร์ไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกันสับสนต้นไม้สลับกันนะครับ อ่า อันตัวนี้ Art Neo นี่ สีสวยมากไรโซมใหญ่มากนะครับ นี่เลย ตัวต่อไป Brownie Ghost สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ นี่ สีสวยงามมาก ไรโซมสวยสะอาด ใบสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วตัวต่อไปเฟเนสไมยาดี้นี่ ตัวเนี้ย มันจะเหมือนแบบฟูๆแผ่ๆออกมารอบด้านนะ ตัวเนี้ย เหมาะสำหรับแบบหลังหรือกลางตู้นะครับผมตัวนี้ อ่า ต้นต่อไปมาเนาะ Brownie Ghost สองพันสิบเอ็ด สิบสอง อีกรอบหนึ่งละกันนี่ Ghost สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับ นี่ Ghost แท้นะครับ สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สีต้องแบบนี้เท่านั้นนะ นี่ ม่วงสะใจจริงๆ อ่า ต้นต่อไปเป็น Pandora Queen อีกสองต้นนะครับ Queen สิบเอ็ด เออ Queen สองพันสิบเจ็ด นะครับ Pandora Queen สองพันสิบเจ็ด นี่เลย นี่อีกสองต้น ดูสี สุดยอดมากนะครับ เห็นแล้วแบบ แหม น่าสั่งมาเก็บเองเยอะๆจริงๆเลย แต่ของไม่มีอะที่ที่ฟาร์ม <laughs> ของที่ฟาร์มตอนนี้เนี่ยเขาจำกัดผมมากเลย เพราะว่ามันโตไม่ทันนะครับ มันต้องใช้เวลาเนาะ บูเซปมันจะเป็นไม้โตช้านะครับ อ่า อันนี้ Red Garuda อีกสองต้น นี่สีจะม่วงแบบม่วงช้ำๆนะครับ นี่ สวยมาก ในตู้ผมก็มีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ สีม่วงช้ำๆ สวยมาก เป็นเหมือนแบบม่วงมะเหมี่ยวปะ ผมไม่แน่ใจว่าม่วงนี้เขาเรียกว่าม่วงอะไรอะครับ เนี่ย สีแบบ หืม ผมไม่ชอบตัวนี้มากเลยนะ Red Garuda เนี่ย มันเป็นแบบ แดงอมม่วงอะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร ต่อมา เป็นตัวนี้เลย เกเนติกชายบู นี่ ต้นใหญ่สะใจ ใบสวย เหมาะสำหรับหลังตู้นะตัวเนี้ย ผมแนะนำเพราะว่ามันจะโดดเด่นขึ้นมา มันจะแบบชันขึ้นอะไรเงี้ย ต้นเขาอะครับ มันจะสูงขึ้น ในตู้ผมว่าแตกต้นลูกมาสามสี่ต้นละ เดี๋ยวผมตอนจัดตู้ใหม่หรือจัดใหม่เลย เดี๋ยวผมต้องไอ้นี่ ผมต้องเรียงดีๆเลย เพราะตอนนี้แม่งสเปะสปะมากนะครับ นี่เลย อีกต้นหนึ่งสีแบบ หืม เหลือบน้ำเงินสวยมากนะครับ มีดอกมาด้วย แล้วก็ทีเด็ดไฮไลท์เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เป็น Pink Neo นะครับ นี่ Pink Neo นะครับ มีเจ้าของหมดแล้วเนาะ ที่ผมลงไว้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ห้าต้น Pink Neo นะครับ ตัวนี้ ที่ ที่แคนาดาเนี่ยฮิตมากๆเลยนะครับ Pink Neo เนี่ย เป็นตัวที่แบบเขาตามหาแล้วเขาเล่นกันนะครับ ที่แคนาดา นี่ ไม่รู้ว่าผมจะได้มาอีกเมื่อไหร่นะ ตัวนี้ ถ้าได้มายังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมนะครับ สวยมากจริงๆ อ่า แล้วก็มาต้นต่อไปนะครับ นี่เลย บราวนี่นีโอนะ รอบนี้ก็ยังไซส์เล็กอยู่กว่าเดิมนะ เพราะว่า โตไม่ทันจริงๆ เขาบอกว่าโตไม่ทันจริงๆอ่ะ สีสันยังสวยงามเหมือนเดิมครับ Pink Neo สองพันสิบห้า นะ ตัวนี้ผมค่อนข้างผิดหวังเลย เล็กไปหน่อย จริงๆมันควรจะใหญ่กว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับผม นี่ ส่วนตัวต่อไปเป็น Art Neo อีกต้นหนึ่งนะ นี่ สีสันสวยงามนะครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ โกดสิบเอ็ดสิบสองนะครับ อีกต้นหนึ่ง นี่ดูใบ คลีนมาก นะครับ โกสองพันสิบเอ็ดสิบสอง แล้วก็นี่เลย อาเทรนา อ่ะต้นนี้ผมตัดแถมให้ลูกค้านะ เพราะว่าเขาสั่งจัดตู้กับผม แล้วเขาขอผมไว้ตั้งแต่แบบคุยเรื่องจัดตู้แล้ว ก็เลยตัดให้ไปนะอาเทนา แล้วก็นี่พิงนีโออีกต้นหนึ่งนี่ อ่า นะครับ ก็สำหรับจบรีวิวสำหรับวันนี้แล้วเนาะก็ขอฝากบูเซปสวยๆไว้ด้วยแล้วกัน ลาไปด้วยภาพ top view จากบนตะกร้านี้แล้วกันนะครับผม ยังไงหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ